สวัสดีครับพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้านะครับเรากลับมาพบกัน ในวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะได้เรียนรู้พระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับ วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ สิบสาม เมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับและพระวจนะของพระเจ้าที่เราจะได้มีโอกาสเรียนรู้ด้วยกันอยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่ สิบเก้า เราจะอ่านข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ สิบสอง ก่อนที่เราจะอ่านพระวจนะของพระเจ้าให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระบิดาพระเจ้าขอทรงโปรดประทานพระพรของพระองค์ผ่านทางพระวจนะของพระองค์ให้พระคำของพระเจ้าที่ข้างหลายจะได้เรียนรู้ด้วยกันในวันนี้จะเป็นที่เสริมสร้างให้ข้างหลายมีชีวิตที่จำเริญขึ้นในพระคุณขององค์ผู้เป็นเจ้าขอพระพรของพระองค์ร่วมกันในนามพระเยซูเจ้าอาเมน ครับเราจะอ่านพระคำของพระเจ้ามัทธิวบทที่ สิบเก้า ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ สิบสอง นะครับ พระดำรัสสอนของพระเยซูเรื่องการหย่าร้าง เมื่อพระเยซูตรัสถ้อยคำเหล่านี้เสร็จแล้วได้เสด็จจากแคว้นกาลิลีเข้าไปในเขตแดนแคว้นยูเดีย ฟากแม่น้ำจอร์แดนข้างตะวันออกฝูงชนเป็นอันมากได้ตามพระองค์ไปและพระองค์ทรงรักษาโรคของเขาให้หายที่นั่น พวกฟาริสีมาทดลองพระองค์ทูลถามว่า ผู้ชายหย่าภรรยาของตนเพราะเหตุใดๆก็ตามเป็นการถูกต้องตามธรรมบัญญัติหรือไม่ พระองค์ตรัสตอบเขาว่าพวกท่านไม่ได้อ่าน พวกท่านไม่ได้อ่านหรือว่าพระผู้ทรงสร้างมนุษย์แต่เดิมได้ทรงสร้างให้เป็นชายและหญิงและตรัสว่าเหตุฉะนั้นบุรุษจึงละบิดามารดาของตนไปผูกพันอยู่กับภรรยาและเขาทั้งสองจะเป็นเนื้ออันเดียวกัน เขาจึงไม่เป็นสองต่อไปแต่เป็นเนื้ออันเดียวกัน เหตุฉะนั้นซึ่งพระเจ้าได้ทรงผูกพันกันแล้วอย่าให้มนุษย์ทำให้พรากจากกันเลย เขาจึงย้อนถามพระองค์ว่าถ้าอย่างนั้นทำไมโมเสสได้สั่งให้ทำหนังสือหย่าให้ภรรยาแล้วก็หย่าได้พระองค์ตรัสแก่เขาว่าโมเสสได้ยอมให้ท่านทั้งหลายหย่าภรรยาของตนเพราะใจท่านทั้งหลายแข็งกระด้าง แต่เมื่อเดิมมิได้เป็นอย่างนั้นฝ่ายเราบอกท่านทั้งหลายว่าผู้ใดหย่าภรรยาของตนเพราะเหตุต่างๆเว้นแต่เป็นชู้กับชายอื่น แล้วไปมีภรรยาใหม่ก็ผิดประเวณีและผู้ใดรับหญิงที่หย่าแล้วนั้นมาเป็นภรรยาก็ผิดประเวณีด้วย พวกสาวกทูลพระองค์ว่าถ้าลักษณะสามีภรรยาเป็นอย่างนั้นไม่เป็นสามีภรรยากันเลยก็ดีกว่า พระองค์ทรงตอบเขาว่ามิใช่ทุกคนจะรับประพฤติตามข้อนี้ได้เว้นแต่ผู้ที่ได้ทรงอ่าผู้ผู้ที่ทรงให้ประพฤติได้ ด้วยว่าผู้ที่เป็นขันทีตั้งแต่กำเนิดก็มีผู้ที่มนุษย์กระทำให้เป็นขันทีก็มีผู้ที่กระทำตัวเองให้เป็นขันทีเพราะเห็นแก่แผ่นดินสวรรค์ก็มี ใครถือได้ก็ให้ถือเอาเถิด นั่นเป็นพระคำของพระเจ้านะครับ นะครับเราเมื่อเราอ่านนะครับเราก็ได้พบว่ามีสี่บุคคล แล้วก็สามประเด็นปัญหาในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับสี่บุคคลกับสามประเด็นปัญหานะครับที่เราสามารถนำมาเป็นบทเรียนได้นะครับ บุคคลแรกที่เราได้พบก็คือว่าเราพบพระเยซูนะครับจากพระคำของพระเจ้าตอนนี้เราพบพระเยซู พระองค์ก็ทรงทำพระราชกิจของพระองค์ก็คือเน้นการช่วยเหลือประชาชนนะครับก็คือรักษาผู้เจ็บป่วยผู้ที่เข้ามาหาพระองค์พระองค์ก็เมตตาทุกๆคนนะครับ และเราก็ยังเห็นอีกว่าพระองค์ได้ทรงให้ความกระจ่างหมายความว่าพระองค์ ให้คำตอบนะครับที่ถูกต้องแก่ทุกคำถามที่มีคนนั้นถามพระองค์นะครับไม่ว่าจะเป็น ฝ่ายตรงข้ามหรือผู้นำศาสนาเราพบว่าเป็นพวกฟาริสีที่มีคำถามหรือแม้แต่สาวกของพระองค์เองที่มีประเด็นเสนอความคิดพระองค์ก็ทรงตอบคำถาม พวกเขานะครับ และก็เราก็ยังได้พบพวกฟาริสีนะครับเราจะเรียกว่าเป็นผู้นำศาสนาที่เคร่งครัดนะครับ พวกนี้มักจะเป็นปัญหากับพระเยซูเสมอนะครับต่อการทำพระราชกิจของพระองค์คอยที่จะจับผิดคอยขัดขวางคอยยุยงประชาชนอยู่เสมอนะครับเพราะว่าเราเห็นว่าพระเยซูก็เป็นที่นิยมของประชาชนเริ่มเป็นที่ ครอบครองจิตใจของประชาชนได้นะครับประชาชนก็ติดตามพระองค์นั้นเขาต้องการที่จะทดลองความคิดของพระเยซูนะฮะในข้อที่สามพวกฟาริสีมาทดลองพระองค์ นะครับเพื่อที่เป้าหมายของเขาในการที่เขา มาทดลองพระองค์ก็คือเพื่อที่จะลดกระแสความนิยมของประชาชน เพราะว่าประชาชนก็อาจจะชอบ บัญญัติที่โมเสสได้ตั้งไว้ก็เรื่องการหย่าร้างใช่ไหมครับแต่ว่าพระเยซูก็เน้นเรื่องของความรักและก็การไม่หย่าร้างนะครับนั้นเพื่อจะลดกระแสความนิยมของประชาชนนั่นเป็นเป้าหมายที่พวกผู้นำศาสนาก็อยากจะให้เกิดขึ้นนะครับ และเพื่อให้เห็นว่า พระเยซูได้ทำผิดต่อบทบัญญัติของโมเสสคือโมเสสได้บัญญัติไว้ว่าให้หย่าร้างได้ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าพระเยซูไม่ให้หย่าร้างก็ไปขัดกับบัญญัติของโมเสสโมเสสเป็นผู้นำนะครับในฝ่ายวิญญาณด้วยนะครับแล้วก็เป็นที่นับถือของคนยิวนะฮะเพราะฉะนั้น ก็อยากจะให้เห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นกับพระเยซูเพราะฉะนั้นแต่ถ้าพี่น้องจะสังเกตในพระคัมภีร์นะครับไม่ว่าจะเป็นคำถามอะไรก็แล้วแต่หรือว่าการที่จะทดลองทดสอบพระเยซูตลอดมาในพระคัมภีร์ ในช่วงที่พระเยซูทำพระราชกิจนะครับที่พวกฟาริสีธรรมจารย์นะครับหาเรื่องพระเยซูเนี่ยนะครับพระเยซูก็สามารถตอบคำถามได้ทุกคำถามนะครับพระสติปัญญาของพระองค์นะพระองค์เป็นพระเจ้าเพราะฉะนั้นพระองค์ตอบคำถามได้ทุกอย่างเลยนะครับพี่น้องจะสังเกตว่ามีคำถามมากมายที่พยายามที่จะ ให้เกิดปัญหาสำหรับพระเยซูแต่พระองค์สามารถตอบคำถามแล้วก็พูดง่ายๆชนะตลอดนะครับพระเยซูก็ เป็นผู้ที่สามารถที่จะให้ความกระจ่าง แต่อีกอันหนึ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของศาสนาใช่ไหมครับศาสนาก็มักจะเน้นในเรื่องของใครถูกใครผิดประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องความเมตตากรุณาไม่มีครับในศาสนาไม่มีความเมตตากรุณาหมายความว่า ต้องทำให้ได้ต้องทำให้ถูกต้องถูกก็คือถูกก็ดีไปผิดก็นะครับก็คือผิดนะ เพราะนั้นถ้าเป็นศีลศีลขาดนะครับเพราะนั้นก็ ศาสนาก็เน้นประมาณอย่างนั้นนะครับแต่ว่าพระเยซูนั้นมีพระทัยเมตตาใช่ไหมครับแตกต่างกันนะครับ นอกจากพระเยซูนอกจากพวกฟาริสีเรายังพบ กลุ่มหนึ่งบุคคลหนึ่งก็คือพวกสาวกของพระเยซูก็คือผู้ที่อยู่ใกล้ชิดพระองค์นะครับพวกเขามีความคิดใหม่นะครับในในในเรื่องนี้ในตอนนี้ก็คือว่าเขาคิดว่าอยู่คนเดียวดีกว่านะว่าการแต่งงานมันมันยุ่งยากนะครับมีการหย่ามีการอะไรวุ่นวายไปหมดเพราะฉะนั้นก็คงจะ ไม่อยากจะวุ่นวายนะก็เลยเสนอความคิดว่าถ้าอย่างนั้นก็ ไม่ไม่เป็นสามีภรรยาดีกว่าก็หมายความว่าอยู่อยู่คนเดียวดีกว่านะอยู่โสดดีกว่าอันนั้นก็เป็นความคิดของสาวกนะครับก็คือว่าหลีกเลี่ยงการวุ่นวายในบ้านนะในชีวิตนะครับก็เป็นความคิดของสาวกนะครับ และอีกบุคคลหนึ่งที่เราได้พบก็คือว่าพวกประชาชน ประชาชนนี้อยู่ใกล้ชิดมาตลอดนะครับแล้วก็เราเห็นมาตลอดเกี่ยวกับประชาชน ในการทำพระราชกิจของพระเยซู ฝูงชนเป็นอันมากพระคัมภีร์บอกว่าเป็นฝูงชนนะครับเป็นอันมากก็ติดตามพระองค์ไปนะครับพระเยซูจะปรากฏตัวที่ไหนก็จะมีฝูงชนติดตามไปก็เป็นเพราะว่าคงต้องการให้พระเยซูช่วยเขาในปัญหาที่เขาเผชิญอยู่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับพี่น้องหรือว่าการถูกครอบงำด้วยอำนาจวิญญาณชั่วผีมารซาตานไม่มีใครช่วยได้นะครับเขาก็พากันมาหาพระเยซูนะครับ และเราเห็นว่าพระเยซูก็ยินดีต้อนรับพวกพวกเขาเสมอนะครับคือคนที่มีปัญหาเนี่ยที่ไม่มีใครช่วยได้มาหาพระองค์พระองค์ก็ต้อนรับประชาชนนะครับอยู่เสมอนะครับ นะครับเราได้พบสามประเด็นปัญหานะครับสามประเด็นปัญหาแล้วก็เราจะมีบทเรียนจากสามประเด็นปัญหา เอ่อปัญหาเกี่ยวข้องกับประเด็นแรกก็คือประเด็นการเจ็บป่วย นะครับประเด็นการเจ็บป่วยก็คือประเด็นนี้เป็นปัญหาของประชาชนที่เข้ามาใช่ไหมครับและเราเห็นว่าพระคัมภีร์บอกว่าแล้วพระองค์ทรงรักษาโรคของเขาให้หายที่นั่นก็คือพระองค์มีฤทธานุภาพนะครับในการที่จะบำบัดรักษาให้หายนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ นะฮะถ้าเราเองเจ็บป่วยนะครับจริงๆแล้วพี่น้องครับการการป่วยไม่ได้หมายความว่าร่างกายอย่างเดียวใช่ไหมครับ อาจจะเป็นเรื่องของจิตใจ นะทั้งร่างกายทั้งจิตใจหรือแม้แต่ปัญหาฝ่ายจิตวิญญาณความผิดบาปทั้งหลายนั้นพระเยซูพระองค์มีฤทธิ์อำนาจในการที่จะช่วยเราในการที่จะรักษาทั้งร่างกายจิตใจนะที่เป็นทุกข์กระวนกระวายนะครับนอนไม่หลับเครียดวิตกกังวลต่างๆนะครับหรือว่าจิตวิญญาณของเรานะครับที่ต้องการหลุดพ้นความผิดบาปซึ่งเป็นปัญหาของคนทุกคนในโลกนี้นะเพราะนั้นพยายามที่จะพึ่งพาตัวเอง ในสุดแล้วนะครับคนเหล่านี้มาหาพระเยซูนั้นถ้าเข้ามาหาพระเยซูนะครับ มาขอพึ่งพาอาศัยในพระองค์พระองค์ทรงรักษา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาไหนก็ตามพระองค์ทรงรักษาได้ทั้งหมดนะครับทั้งร่างกายจิตใจหรือจิตวิญญาณ พี่น้องครับประเด็นที่สองที่เราเห็นว่าเป็นปัญหาก็คือประเด็นที่พวกฟาริสีนำมาทดลองพระเยซู ถามพระองค์นะครับก็คือเรื่องของการหย่าร้าง นั้นในกรณีนี้นะครับประเด็นนี้เนี่ยพระเยซูก็ตอบคำถามพวกเขานะฮะ ข้อสงสัยของเขาหรือว่าการทดลองของเขาว่าพระเยซูไม่สนับสนุนเรื่องการหย่าร้าง ไม่สนับสนุนพระเจ้าทรงสร้างมาแต่แรกไม่ พระองค์ทรงสร้างให้เป็นชายและหญิงหมายความว่าพระองค์ทรงมีน้ำพระทัยที่จะให้อยู่ด้วยกันนะครับก็ชาย ก็เหมาะที่จะอยู่กับหญิงหญิงก็เหมาะกับชายที่จะอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นพระองค์ทรงเป็นผู้ตั้งครอบครัว นะครับพระองค์ไม่ประสงค์ให้แตกแยกพระคัมภีร์บอกว่าเขาเป็นเนื้ออันเดียวกันนะอย่าให้ใครทำให้แตกแยกจากกันพระเจ้าทรงสร้างมานะ บุรุษก็ละบิดามารดาไปผูกพันนะเราเห็นว่าพระเยซูก็เน้นความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันความผูกพันในครอบครัว นะครับเพราะฉะนั้น พระองค์ไม่เห็นด้วยแต่พวกฟาริสีก็ ทักท้วงขึ้นมาย้อนถามอีกว่าเอาแล้วทำไมโมเสสจึงจึงจึงไปทำเรื่องของการหย่าได้ นะครับพระเยซูก็ตอบว่าก็เป็นเพราะว่าจิตใจของพวกคุณแข็งกระด้าง นะครับมันไม่เชื่อฟังนะ นั้นต่อให้ไม่หย่าคุณก็หย่าโดยปริยายนะก็คือไม่อยากจะรับไม่อยากจะอยู่ด้วยกันไม่อยากจะมีความสัมพันธ์เพราะฉะนั้น เพื่อที่จะไม่ให้เป็นปัญหาลุกลามนะใจแข็งกระด้างจะเอาให้ได้นะเพราะฉะนั้นโมเสสก็เลยต้องยอมนะครับยอมต่อพวกนี้ นะครับ นั่นเองพระเยซูไม่ได้สนับสนุนนะครับหรือแม้แต่บัญญัติของโมเสสจริงๆแล้วก็ไม่ได้สนับสนุนแต่เพราะว่าประชาชนนั้นมีจิตใจแข็งกระด้างนะครับ ทุกวันนี้มีการหย่าได้ใช่ไหมครับมีจดทะเบียนสมรสแล้วก็เขาเรียกว่าจดทะเบียนหย่าใช่ไหมทางราชการก็ทำให้ด้วยนะครับจริงๆแล้วเขาก็คงไม่อยากหย่าเท่าไหร่หรอกแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นกฎหมายก็ก็หย่านะครับเพราะว่าไม่อยากไม่ตั้งใจจะอยู่ด้วยกันแล้วไม่อยากจะเคลียร์ปัญหาแล้วนะ นั่นก็เป็นช่องนะครับที่มนุษย์ก็ทำได้นะครับเพราะว่าจิตใจนั้นแข็งกระด้างเพราะนั้นพระเยซูก็ตอบเขา แต่ว่าพระเยซูก็ได้ ตอบด้วยนะครับบอกว่าถ้าจะหย่านะมีกรณีเดียวนะครับที่จะหย่าก็คือการที่มีชู้ การที่ภรรยามีชู้เนี่ยคุณหย่าได้นะครับ และในเรื่องของการผิดประเวณีก็คือว่าถ้าชายใดหย่าภรรยาของตนไม่ใช่เหตุการณ์มีชู้แล้วไปแต่งงานใหม่นี่ผิดประเวณีผิดบัญญัติของพระเจ้าแน่นอน หรือว่าถ้าใครก็แล้วแต่รับหญิงที่หย่าแล้วนะครับมาเป็นภรรยาของตนคนที่รับนั่นน่ะก็ผิดประเวณีด้วยนะ นี่ก็แสดงว่าพยายามเป็นเหตุให้เกิดการหย่าร้างแล้วก็ไปรับภรรยาของคนนั้นมาเป็นภรรยาตัวเองอันนี้ก็ผิดประเวณีนะครับ ส่วนเรื่องประเด็นสุดท้ายก็คือเรื่อง ข้อเสนอหรือว่าความคิดของเหล่าสาวกก็คือว่าการที่มันวุ่นวายที่มีครอบครัวแล้วก็อยู่คนเดียวก็ดีกว่าไม่ต้องยกให้เป็นสามีภรรยากันละ อันนี้พระเยซูก็ตอบนะครับว่าการที่จะเป็นขันทีเนี่ยหรือว่าอยู่ได้อยู่คนเดียวได้ไม่ต้องมีคู่เนี่ยนะครับก็คือมีสามวิธีก็คือเป็นตั้งแต่กำเนิดนะบางคนก็เป็นแบบนั้นหรือว่า มีคนทำให้เป็นนะ หรือว่าประเด็นสุดท้ายบางคนอาจจะ ตั้งใจในการที่จะมีชีวิตอยู่เพื่อเห็นแก่แผ่นดินของพระเจ้าก็ทำตัวเองให้เป็นขันทีได้นั้นพระเยซูก็ไม่ได้บังคับนะครับแต่บอกว่าใครถือได้ก็ให้ถือเอา ใครอยากจะอยู่คนเดียวแล้วก็ถ้าอยู่ได้ก็โอเคนะครับอาจารย์เปาโลก็สนับสนุนเรื่องนี้ว่าถ้าอยู่ได้ก็ดีเพื่อแผ่นดินของพระเจ้านะครับแต่ว่าถ้าอยู่ไม่ได้ก็ให้แต่งงานนะครับอันนั้นเป็นพระวจนะของพระเจ้าที่เราได้เรียนรู้ด้วยกันพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้าพระเยซูพระองค์มีคำตอบสำหรับทุกสิ่งได้และพระองค์ก็เป็นพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ในการที่จะรักษาเราได้ในทุกๆเรื่องในปัญหาในชีวิตของเราขอพระเจ้าอวยพรพระวจนะของพระเจ้านะครับเราจะกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ